สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะเนาะที่ติดตามรับชมรับฟังผ่านช่องทาง YouTube นะคะ แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะคะที่แม่หมอสามารถสื่อสารไปได้ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะคะ Facebook หรือว่าช่องทาง TikTok รวมถึงช่องทาง Reel นะคะณตอนนี้นะก็มาถึงคลิปของการแก้เคราะห์กรรมตามวันเกิดนะคะ เป็นการแก้เคราะห์กรรมสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะชาววันจันทร์นะต้องบอกว่านะคะเคราะห์กรรมที่คุณได้เจอนั้นนะเนื่องจากนะคะคนวันจันทร์เนี่ยด้วยส่วนหนึ่งจะเป็นคนที่มีนิสัยเอาแต่ใจตนนะคะ ชอบอมทุกข์หรือขี้ระแวงอ่อนไหวง่ายนะคะชาววันจันทร์ทำอะไรบางครั้งไม่ค่อยจริงจังจริงใจแต่ว่าเนาะคือส่วนหนึ่งชอบให้ผู้อื่นเนี่ยพะเน้าพะนอนะคะทีนี้ ถ้าใครขัดใจคุณก็มักจะโมโหร้าย นะ หรืออีกอย่างหนึ่งปากร้ายนะคะเหล่านี้ถือว่าเป็นเคราะห์กรรมของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะสิ่งที่ คนวันจันทร์นะจะแก้ไขได้นะคะจากผลกรรมที่ติดตัวมานะบางครั้งเนี่ยคนวันจันทร์นะคะแม่หมอต้องบอกว่าคุณจะเป็นคนที่อาภัพในที่นี้คือ บางท่านนะคะคุณอาจจะกำพร้า พ่อแม่ในวัยเด็กนะคะคำว่ากำพร้าอาจจะไม่ได้เกิดจากการสูญเสียตายจากนะคะแต่ว่าอาจจะเกิดจาก การที่ในวัยเด็กเนี่ยพ่อแม่ต้องเลิกลากันนะคะเนาะอยู่กับพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นต้นนะคะทีนี้ บางท่านคุณอาจจะต้องอยู่กับญาติพี่น้องนะแต่ว่าทีนี้พึ่งพาไม่ค่อยได้ด้วยนะคะแล้วก็ต้องอาศัยพึ่งพาตนเองเป็นหลักนะคะพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นผลจากกรรมที่เคยพรากลูกพรากแม่ผู้อื่น นะคะแล้วก็เคยเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น หรือหยิบของเขาแล้วไม่ใช้คืนเป็นต้นนะคะทีนี้ในชาติภพนี้นะคะคุณต้องจำเป็นนะ มาใช้เขาใน ชาตินี้ซึ่งนะคะ อาจจะเป็นกรรมอีกอย่างหนึ่งที่ติดตัวคือคนที่เกิดวันจันทร์มักมีโรคประจำตัว เจ็บป่วยบ่อยเกิดจากกรรมที่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในอดีตนะคะเพื่อนๆเนาะทีนี้การแก้กรรมต้องบอกว่าชาววันจันทร์วิธีแก้เคราะห์กรรม ตามหลักของพรหมชาติฉบับกฎแห่งกรรมนี้นะคะนะเขาบอกว่าให้คุณเลิกอุปนิสัยที่เอาแต่ใจตนเสียนะ แล้วก็ หัดปล่อยวาง หรือหาทางให้มันได้ระบายออกมา ความทุกข์ที่เกิดแก่คุณนะคะ การเก็บกดเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ คุณพยายามศึกษาหาความรู้ให้มากๆจะดีนะคะ ชาววันจันทร์ดังนั้นชาววันจันทร์เนาะ ขยันหมั่นเรียนรู้นะคะ ศึกษาจากตำราหรือเรียนให้ได้สูงๆจะดีนะคะ แล้วก็อย่าไปหวังพึ่งพาคนอื่น ให้หวังพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด ฝึกตนให้รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นและรู้จักแบ่งปันนะคะเพื่อนๆชาววันจันทร์เนาะ ส่วนกรรมให้แก้ด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือนะหรือซื้อปลาตามท้องตลาดมาปล่อยบ่อยๆ จะเป็นการดีและอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะที่เราได้มีกรรมมานะทำให้เราเจ็บป่วยทำให้เราต้องทุกข์ใจนะคะ โรคประจำตัวนะท่านให้บูชาพระพุทธรูปปาง ห้ามพยาธิหรือปางห้ามโรคจะดีนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นปางที่พระพุทธเจ้าตรัสว่านะเมื่อท่าน นะได้เสด็จไประงับโรคระบาดในเมืองไผ่สาลีบูชาพระปางนี้เพื่อเป็นเคล็ดในการแก้กรรมที่เกิดจากโรคนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็เพื่อนๆชาววันจันทร์คุณสามารถบูชาพระประจำวันเกิดนะคะเนาะโดยท่องคาถาบาลีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ว่า อิระชาคะตะระสา อิ ระชาคะตะระสานะคะ ท่องให้ได้18จบนะคะกำลังวันของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคุณท่องให้ได้18จบ ท่องในช่วงเช้าก็ได้นะคะเพื่อรับพลังงาน จากแสงพระจันทร์หรือในตอนเย็นก็ได้เพื่อรับพลังงานจากแสงพระจันทร์สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะเรียกว่าคาถากระทู้7แบกนะคะมีสรรพคุณด้านคงกระพันชาตรีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์นะคะเนาะคุณสามารถทำได้ตามนี้นะเพื่อเป็นการแก้ไขกรรมนะคะให้เจือจางและเบาบางลงโดยใช้พระคาถาหรือใช้ภาษาบาลีที่ศักดิ์สิทธิ์ในการทำให้กรรมชาววันจันทร์นะคะได้เจือจางและเบาบางลงนะเพื่อบรรเทาทุกข์ได้นั่นเองนะคะวันนี้แม่หมอก็จบคลิปชาววันจันทร์แต่เพียงเท่านี้นะคะก็คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปการแก้กรรมสำหรับเพื่อนๆนะคะพี่ๆที่เกิดวันอังคารนะคะเนาะก็ติดตามรับชมรับฟังคลิปด้วยนะคะแล้วก็ช่องทางในการสร้างรายได้ของแม่หมอไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาสินค้านะคะเพื่อนๆที่สนใจสินค้าก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อนะคะ จาก เขาเรียกว่าคลิกลิงก์นะคะด้านล่างของคลิปหรือเข้าไป รับชมใน TikTok นะคะของแม่หมอปณิชาที่ได้เล่นใน TikTok ในตะกร้าผู้ซื้อนะคะก็จะมีตะกร้าให้เลือกซื้อเนาะ สำหรับตะกร้าการขายที่เราไปฝากลิงก์ไว้นะคะก็จะมีรายได้เพิ่มเติมนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนการซื้อสินค้าหรือเพื่อนๆท่านใดสามารถคอมเมนต์อยากได้อะไรนะคะแม่หมอก็จะดึงสินค้านั้นเข้ามาในตะกร้าตนเองได้นะคะวันนี้ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ